สนับสนุนรายการโดยไอยราแพลเน็ต
ดร.กัมปนาทบุญราศีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 20 ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า 20 ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย 19 ปี อาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 30 ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม 7 ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี 2538 จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน MDRT ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับกับผมกัปปนาทบุรศรีขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการขายตรงสีขาว รู้จริงรวยจริง รายการที่ต้องการจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ที่มีคุณค่าต่อวิชาชีพขายตรงนะครับเพื่อสร้างคุณค่าให้กับอุตสาหกรรมขายตรงไทยครับจากประสบการณ์ผมนะครับในธุรกิจขายตรงกว่า 20 ปีนะครับและประสบการณ์ของท่านอาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒินะครับในธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจขายตรงกว่า 30 ปีนะครับอาจารย์ชาญวิทย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโก
สวัสดีครับก็ในตอนที่ผ่านมานะครับเรามีการคุยกันถึงประเด็นที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จาก
ครับ
ความรู้ตรงนี้มากเลยครับก็คือการ
ครับ
ปลูกฝังนะครับให้ทีมงานนะครับทำงานอย่างเป็นขั้นตอน
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยอยู่รอดนะครับแล้วก็เติบโตในงานอาชีพนี้นะครับซึ่งอาจารย์มีเทคนิคเนี่ยเป็น
ครับ
step step นะครับในตอนที่ผ่านมาเราคุยไปถึง4
ครับ
step นะครับก็เริ่มต้นจากการที่ค้นหาความต้องการของลูกทีมใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ครับสองนี่ก็คือปลูกฝังทัศนคติที่ดีนะครับ
ครับ
และก็3นะครับ เรียกว่าฝึกฝนความรู้ความชำนาญให้เกิดขึ้น
ครับ
กับทีมงานนะครับ
ครับ
และก็ข้อที่4ครับที่เราทิ้งท้ายไว้คือการ สร้างความเชื่อมั่น
ครับ
นะครับให้เกิดขึ้นนะครับในจิตใจเขาได้มีต่อทั้งงานอาชีพนี้ จนเขาเนี่ยอยู่รอดและก็อยากจะเติบโตในงานอาชีพนี้นะครับ step ต่อไปครับอาจารย์ครับในการสร้างเขาเนี่ยเราจะต้องไปในขั้นตอนไหนครับอาจารย์ครับ
ขั้นตอนที่5ก็คือ การที่เราจะต้อง มีการวางแผนนะฮะแล้วก็
ครับ
จัดระบบการทำงาน
ครับ
นะฮะเวลาเราพูดถึงคำว่าวางแผนเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย2ส่วนคือส่วนที่เป็นเป้าหมายกับส่วนที่เป็นแผนงาน นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างลูกทีมเนี่ย มันจะต้องมีการพูดถึงเป้าหมายของเขาเป้าหมายทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
อืมครับ
นะครับ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวกรอบเวลาก็จะแตกต่างกันตามคำนิยามของแต่ละคน
ครับ
นะแต่ ส่วนตัวผมนะเวลาผมพูดถึงว่าสั้นเนี่ยผมจะหมายถึงทุกๆ7วัน นะฮะ
อืม
กลางก็จะประมาณนะทุกๆเดือนและยาวก็คือ1ปี แต่บางท่านก็ใช้คำนิยาม1ปี3ปี5ปีเป็นสั้นกลางยาว ได้ทั้งนั้น
ครับ
ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าความหมายก็คือว่า
ครับ
เราจะสร้างลูกทีมเขาต้องมีเป้าหมายเพราะเป้าหมายจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาทำงาน
ครับ
เป้าหมายจะก่อให้เกิดผลที่ตามมา
ครับ
ถูกไหมฮะและเป้าหมายจะก่อให้เกิดความสำเร็จเพราะเขาจึงต้องมีเป้าหมาย
ครับ ครับ
นะครับมีเป้าหมายอย่างเดียวไม่พอก็ต้องมีแผนงานว่า
ฮะ
แล้วในเป้าหมายนั้นน่ะแผนงานเขาคืออะไรเขาต้องทำอะไรบ้างเพื่อทำให้เป้าหมายนั้นนะครับมันเกิดเป็นรูปธรรม
ครับ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเป้าแล้วลอยๆเหมือน planning อ่ะ plan แล้วมันนิ่งอย่างนั้นอ่ะไม่มีแผนงานรองรับให้มันเกิดเป็นรูปธรรมอ่ะก็ไม่เกิดในส่วนนั้น
ครับ ครับ ซึ่งต้องสอดคล้องกัน
ใช่
นะครับ
มันเป็นเรื่องนี่คือความหมายของวางแผน
ครับ
พอวางแผนเสร็จปั๊บก็ต้องมีการจัดระบบการทำงานให้เกิดขึ้นนะ
ครับ
ดร.โก้สังเกตดิครับ คนที่เข้ามาในงานนี้นะครับถ้าเขาจะเติบโตเขาต้องทำงานอย่างเป็นระบบและเติบโตอย่างเป็นระบบ
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเขาไม่ใช้ระบบในการทำงานเนี่ยนะเขาจะเติบโตแบบสเปะสปะเนี่ย เดี๋ยวได้ผลเดี๋ยวไม่ได้ผลเดี๋ยวเกิดงานเดี๋ยวไม่เกิดงาน
ครับ
ในลักษณะนั้นนั้นความเป็นระบบเนี่ยสำคัญ
ผมเห็นด้วยนะครับในส่วนนี้เพราะว่าถ้าเราทำงานเรายังไม่เป็นระบบ
นะฮะ ใช่
เราจะสอนให้ลูกทีมทำอย่างเป็นระบบเนี่ยมันก็ไม่ได้
ถูกต้อง
แล้วเวลามันส่งต่อไปเนี่ยกลายเป็นสเปซสปะหมดเลยครับมันจะต้องเริ่มกัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อน
ถูกต้อง
นะครับถ้าเม็ดที่หนึ่งถูก2 3 4มันก็ไปได้นะครับเรียกว่ามันมีการส่งต่อ
ถูกต้อง
ระบบของการทำงานสืบเนื่องนะครับแต่ฟังดูอาจารย์ก็จะเน้นว่าต้องมีเป้าหมายก่อน
ถูกต้องและมีแผนงาน
นะครับแต่เป้าหมายของอาจารย์ผมชอบนะครับก็คือว่าเป็นรายวันเป็น7วันนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเดือนแล้วก็เป็นปี
ครับ
เพราะว่าใจร้อนครับถ้าเราไปวาง1 ปี3ปีมันนานไปแล้วเวลาไปเขียนแผนรองรับเนี่ยมันเขียนยากมาก
<laughs> นานไป <laughs> นานไป เขียนยากมากถูกต้อง
นะครับแต่ถ้าเกิดเขียนแผนรองรับว่าเป้าหมาย7วันเขียนแผนรองรับเป้าหมาย1เดือนนะครับแล้วก็เป้าหมาย1ปีผมคิดว่ามันเป็นรูปธรรมเป็นรูปธรรมนะครับ
ครับ ชัดเจน รูปธรรม เพราะเราเน้นเชิงปฏิบัติ
แล้วก็มี ครับ
นะมากขึ้นในส่วนนั้น
แล้วก็มีระบบงานมารองรับนะครับเพื่อให้แผนงานเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ ตัวระบบเนี่ยดร.โกมีปรมาจารย์ท่านหนึ่งของเมืองนอกเขาชื่อว่ามิสเตอร์อัลกานัม อัลกานัมเป็น เป็นสุดยอดนักบริหารทีมงานนะในธุรกิจประกันชีวิต เขาใช้คำพูดคำหนึ่งดีมากเขาบอกว่าสร้างระบบ และทำตามระบบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้ลูกทีมทำงานเนี่ยนะครับเราก็ต้องจัดระบบเนี่ยขึ้นมาคือสร้างระบบในการทำงานขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วก็ทำตามระบบ ทีนี้เราอย่าเพิ่งไปกังวลว่าไอ้ระบบเนี่ยมันถูกหรือไม่ผิดไม่เป็นไร เราสร้างมันขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ใช้มันเรียนรู้จากมัน นะครับว่ามันเป็นยังไงควรจะปรับปรุงยังไงแก้ไขยังไงเพิ่มเติมยังไง
ครับ
ถูกไหมฮะหรือไม่เราก็ศึกษารูปแบบบางอย่างของวิทยากรหลายๆคนเนี่ย
ครับ
นะครับขึ้นมาเป็น ยกร่างสักหนึ่งระบบ
ครับ
อย่างผมจะยกร่างให้ฟัง
ครับ
นะเช่นระบบการทำงานของลูกทีมคือ1นะต้องตั้งเป้าหมาย
ครับ
2วางแผนงาน3วิเคราะห์การทำงานนะครับ4เก็บบันทึกข้อมูล5การบริหารเวลา
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งระบบในการทำงาน
ครับ
ของลูกทีม
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วลูกทีมก็ทำตามระบบนี้1 2 3 4 5ก็ทำไปเรื่อยถูกไหมฮะแล้วดีไม่ดีก็ปรับปรุงไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
ครับ
ในลักษณะนั้น สุดท้ายมันก็จะเริ่มเป็นระบบขึ้นมาแล้วมันก็จะทำให้เขาเนี่ยทำงานได้อย่างต่อเนื่องและเกิดผลงานขึ้นมา
อืมครับแต่ผมเชื่อเรื่องระบบครับอาจารย์คือ
นั่นแหละครับ ครับ
เราในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นปัจเจกมีคนจำนวนมากๆเลยนะครับถ้าเราไม่เซตระบบนะครับหมายความว่ามันก็ไม่เป็นระบบ
ครับ ถูก
นะครับแล้วตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปทั่วประเทศได้นะครับแต่เมื่อเราเซตระบบที่ถูกต้องเนี่ยระบบมันไปถึงทุกที่ครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นในการสร้างระบบงานแล้วถ่ายทอดสู่ลูกทีม
ถ้าเราเห็นชัดๆแบบฟาสต์ฟู้ดเนี่ย ร้าน KFC เอ่ย Chester Grill เอ่ยแมคโดนัลล์ระบบการผลิตเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจะเป็นใครมาไม่สำคัญเรามีขั้นตอนชัดเจนนะการเตรียมวัตถุดิบแบบนี้นะทอดแบบนี้อบแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
นะใส่เครื่องปรุงแบบนี้สุดท้ายสำเร็จรูปแบบนี้
ครับ
มันชัดเจน
ครับ
ถูกไหมฮะนั่นนะครับ
ขายตรงก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะครับต้องเซตระบบงานตรงนี้ขึ้นมานะครับ
เหมือนกันเส้นระบบงานนี้เหมือนกันเหมือนกันเลย
มันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งต้องมีระบบงาน
อาชีพเหมือนถูกต้อง
นะครับ
ครับครับ
ก็เรียกว่าเป็นการกำหนดเป้าหมายแผนงานแล้วก็มีการจัดวางระบบเพื่อให้เขาเนี่ยยังคงทำงานแล้วก็อยู่ในงานอาชีพเนี้ยนะครับนานที่สุดแล้วก็เติบโตด้วย
ครับ ครับ ครับผม
นะครับอาจารย์ครับแล้วใน
ครับ
step ต่อไปครับในการ
ข้อที่เมื่อเราวางแผนเมื่อเราวางแผนแล้วก็จัดระบบการทำงานแล้ว
ครับ
ข้อที่6ก็คือดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิด
ครับ
นะฮะการดูแลติดตามลูกทีมเนี่ยเราจะเน้นนะครับอยู่2หัวข้อคือคำว่า A บวกกับคำว่า A นะฮะ
ครับ
A ตัวที่1ก็คือตัว attitude นะครับหรือความทัศนคติความคิดเนี่ยเพราะเราต้องคอยติดตามนะลูกทีมว่าเขามีทัศนคติที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า
ครับ
ตั้งแต่ทัศนคติที่ถูกต้องต่อตัวเอง
ครับ
ต่อองค์กรต่ออาชีพ ถูกไหมฮะถ้าเบิดทัศนคติของเขาเนี่ยไม่ถูกต้องนะฮะเราต้องปรับให้ถูกต้อง
ครับ
เพราะอย่างที่เราเคยคุยกันว่าเมื่อทัศนคติถูกต้องทุกอย่างจะถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะเมื่อทัศนคติไม่ถูกต้องทุกอย่างจะไม่ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นการติดตามตัวทัศนคติเนี่ย จะเป็นหัวใจตัวหนึ่งเลยในการติดตาม
ครับ
นะลูกทีมของเรานั่นคือ A ตัวแรก A ตัวที่2คือคำว่า activity แปลว่ากิจกรรม นะครับเขามีคำกล่าวว่า ไม่มีลูกทีมเนี่ยนะ เขาบอกลูกทีมเนี่ยไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความสามารถ แต่เพราะขาดกิจกรรมที่จะทำ
อืม
นะครับ
ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่รู้ทำอะไร
รู้ว่าธุรกิจนี้ฮอตมาก
ดูก็บอกกิจกรรมเนี่ยเป็นตัวที่ก่อให้เกิดนะครับผลลัพธ์ในการทำงาน
ครับ
นะยิ่งเราอยู่กับกิจกรรมมากเนี่ย ผลผลิตก็จะยิ่งมากถูกไหมฮะ
ครับ
ยิ่งเราอยู่กับกิจกรรมน้อยผลผลิตก็น้อยเขาบอกไม่มีกิจกรรม ไม่มีวันสำเร็จ
ครับ
นะ ยกตัวอย่างกิจกรรมในการชวนคนเนี่ยถ้าเรามีกิจกรรมในการชวนคนนะเดี๋ยวก็ไปออกบูธนะออกที่นี่ที่นี่เดี๋ยวก็ไปแจกใบปลิวเดี๋ยวก็โพสต์ข้อความในสื่อในโซเชียลมีเดียเอ่ยเดี๋ยวก็ไปนะเจาะชุมชนต่างๆเอ่ย
ครับ
ถ้าเรามีกิจกรรมแบบนี้มากนะครับผลผลิตคือการที่มีคนก็จะมากตามมา
ครับ
ดร.โกว่าจริงไหม
จริงฮะ
นะเพราะเราไม่มีกิจกรรมไงกิจกรรมน้อยอ่ะไปบ้างไม่ไปบ้าง นะ
แล้วแม่ทีมก็ไม่ได้เซตกิจกรรมให้ลูกทีม
ถู กต้อง
นะครับ อาจจะใช้คำพูดสั้นๆแบบขายตรงครับคือใช้ดีบอกต่อ
ใช่ดิ
แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างไรที่เป็นระบบและต้องมีการ assign หรือมีการกำหนดกิจกรรมให้ลูกทีมลูกทีมก็ฮอตอย่างเดียวฮอตบางทีฮอตจนหลับไปเลยเพราะไม่รู้จะทำอะไรผ่านมา7
ถูก ใช่
วันยังไม่รู้ทำอะไร
ใช่
เดือนหนึ่งปีหนึ่งก็หลับเลยฮะ
และโดยเฉพาะคนที่เข้ามาทำงานแบบเต็มเวลาเนี่ย เมื่อเราไม่มีกิจกรรมในการรองรับการทำงานเขาเขาจะรู้สึกว่าโอ้ยเวลาเหลือเยอะจังเลยไม่รู้จะทำอะไร ถูกไหมถูก
เบื่อเลย
เบื่อเลยนะฮะแต่ถ้าก็มีกิจกรรมอุ้ยทำไมมันเวลามันสั้นจังหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงหมดแล้วเหรออะไรเงี้ย
สนุกมากเลยอย่างเงี้ย
สนุกมากเลยใช่ไหมฮะกิจกรรมตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เวลาเรามอนิเตอร์ลูกทีมเนี่ยเราจึงมอนิเตอร์ใน2ตัวหลักคือ
ครับ
attitude กับ activity เมื่อทัศนคติถูกต้องกิจกรรมถูกต้องไม่ต้องกลัวเลยฮะ สองตัวนี้รวมกันเมื่อไหร่เนี่ยนะผลผลิตนะเกิดขึ้นแน่นอน
โอ้โห
นะครับถ้าดร.โก้ลองวิเคราะห์ดูนะมันถ้ามันขาดไปเดียวตัวใดตัวหนึ่ง
จริงครับ
ทัศนคติเพี้ยนไปละผิดไปจากเดิมละนะ
ขยันทำงาน
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็เหนื่อย
ถูกต้อง
แล้วก็หยุดทำงานได้สุด
นะหรือตัวนี้ดีขาดตัวนี้ มันก็
ก็เดิน
ถูกกันไปถูกกันมา
ทัศนคติดีนะกิจกรรมไม่มีก็เดินยิ้มอย่างเดียว
ถูกไหมฮะ ไม่มี ยิ้มเดียว
เดินยิ้มไม่ทำอะไร
ยิ้ม ดูดีมากเลย
ผ่านไป3 เดือนไม่มีอะไรค่าคอมมิชชั่นออกมาเนี่ยก็อยากจะเลิกทำอาชีพนี้ไปเลยเพราะมันสู้งานประจำไม่ได้
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ถูกไหมครับเพราะไม่มีผลลัพธ์ออกมาเพราะไม่มีกิจกรรม
ถูกไหมฮะ ใช่
นะครับแม้อาจารย์ครับเราก็เรียกว่ามาถึงการดูแลติดตามทีมงานอย่างใกล้ชิดนะครับโดยมี
ครับ
A 2 ตัวทัศนคติแล้วก็กิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในช่วงที่2ต่อนะครับ
อิมูราเซซามินแคป นวัตกรรมวิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุลของไทยก้าวไกลสู่สากล สิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว มหัศจรรย์สารเซซามินจากงาดำ เพิ่มมวลกระดูก ดูแลข้อเสื่อมและกระดูกพรุน ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ปกป้องไตและเซลล์ประสาท อิมูราเซซามินแคปสิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว